นี่ผมย้อนตั้งแต่รัฐบาลทักษิณ รัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์ รัฐบาลท่านสมัครสุนทรเวชรัฐบาลท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะรัฐบาลท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรสภาพที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี่ไม่มีนะครับ ไม่มี แต่เมื่อมีการรัฐประหารประยุทธ์จันทร์โอชามามีอำนาจสภาพเปลี่ยนไปเลยครับประเทศไทยเหมือนถูกแรงลงอีแรงลงกัดกินประเทศเพราะทุกคนมองว่าไอ้คนที่สามารถขายยาบ้า ในหมู่บ้านได้ คนที่สามารถขายหวย คนที่สามารถเปิดบ่อนคนที่สามารถเปิดการค้าประเวณีในเขตชุมชนหมู่บ้านได้ จะต้องมีอำนาจ หนุนหลัง และทุกคนก็ชี้นิ้วไปที่กลุ่มคนกลุ่มเดียวครับต้องมีตำรวจหนุนหลังบทสรุปเป็นอย่างนี้จึงไม่มีใครที่อยู่ในหมู่บ้านในชุมชนน่ะอยากเข้าไปยุ่งไม่อยากแจ้งตำรวจเมื่อไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวเมื่อไม่อยากแจ้งตำรวจพวกนี้ก็เหิมเกิมไงครับก็ใครใครค้า มาก็ค้าใครใครค้าช้างก็ค้า เช่นเดียวกันใครใครค้ายาบ้าก็ค้าใครต้องการจะทำผิดกฎหมายก็ทำก็ทำกันไปแล้วถามว่าสภาพสังคมไทย แบบนี้มันเฟื่องฟูตอนไหนก็ยุคที่ประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผู้บริหารประเทศเฟื่องฟูมากเพราะมีการตั้งรองผู้ว่าฝ่ายความมั่นคงเอาทหารมานั่งคู่กับผู้ว่าที่มาจากกระทรวงมหาดไทยเป็นรองผู้ว่าฝ่ายความมั่นคงดึงกรอมนมาดึงตำรวจเข้ามาทำงานร่วมกันกลายเป็นว่าเป็นการสร้างขั้วอำนาจ ในจังหวัดนั้นขึ้นมาพวกนี้ไม่มีหน้าที่ทำอะไรนะครับมีหน้าที่สอดส่องหาแหล่งที่จะเก็บผลประโยชน์ถ้าสมมุติบ่อนออนไลน์เนี่ยคาสิโนออนไลน์การพนันออนไลน์ตรงนี้เนี่ยเคยจ่ายตำรวจเนี่ยเดือนหนึ่งแสนหนึ่งต้องจ่ายเพิ่มอีกห้าหมื่นเพื่อไปลงกองกลางตรงนี้นี่คือความเป็นจริงนะครับถามใครใครก็รู้ยุคที่เฟื่องฟูของอาชญากรรมยุคที่เฟื่องฟูของยาเสพติดยุคที่เฟื่องฟูของการพนันเงินกู้นอกระบบสูงสุดก็คือยุคประยุทธ์จันทร์โอชาเหมือนกับว่า พอรัฐประหารแล้วมีอำนาจแล้วควบคุมทุกอย่างในแผ่นดินนี้แล้วก็เปิดโอกาสให้สมุนบริวารลูกน้องข้าราชการเลวทั้งหลายเนี่ย ทำมาหากินเต็มที่พวกนี้ไม่ได้ประกอบการค้าเนี่ยไม่ได้ทำธุรกิจพวกนี้ก็รีดก็ไถผมเคยได้รับการปรึกษาร้องเรียนจากผู้ประกอบการตู้มาอยากจะเลิกแต่เลิกไม่ได้เพราะตำรวจบอกว่าอย่าเลิกนี่ทำที่กาฬสินธุ์เนี่ยเลิกแล้วพี่จะเอาเงินไหนอ่ะตำรวจพูดอย่างนี้ฝ่ายปกครองฝ่ายกรมนก็มาบอกเฮ้ยอย่าเลิกนะถ้าเลิกใครจะจ่ายเงินให้พวกกูอ่ะนี่มันสะท้อนให้เห็นว่าระบบไม่ว่าจะเป็นตำรวจไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองกรมนในประเทศนี้นี่มันพังมันเละหมดแล้วถ้าย้อนกลับไปถึงยุคสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรสภาพอย่างนี้ไม่มีนะครับย้อนกลับไปอีกเป็นรัฐบาล สมัยท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ไม่มีสภาพอย่างนี้ย้อนกลับไปถึงสมัยรัฐบาลท่านสมัครสุนทรเวชสภาพอย่างนี้ก็ไม่มีไปจนถึงรัฐบาลจากการรัฐประหารพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์สภาพอย่างนี้ก็ไม่มีครับยิ่งไปถึงสมัยรัฐบาลของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณเนี่ยไม่มีเลยยาบ้าไม่กล้าขายผู้เสพตายผู้ขายก็ตายด้วยแล้วการปราบปรามก็เข้มข้นจริงจังยาบ้าเนี่ยสมัยอดีตนายกทักษิณชินวัตรเนี่ยชั่วดีที่ห่างนี่ผมก็ถือว่าอย่างน้อยเนี่ย